ตอบคำถามคุณดวงเด่น สมัคร True Money อย่างไรคะครูช่วยสอนได้ไหมคะ วันนี้ครูหนึ่งจะมาสอนการสมัคร True Money Wallet ไปดูกันเลยจ้า
เข้าไปที่ Play Store เข้าไปที่ค้นหาพิมพ์คำว่า True Money Wallet แล้วก็ติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิด แล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราได้เลย แล้วก็คลิกถัดไป เขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่ข้อความโทรศัพท์ แล้วก็กรอกรหัส โอ ที พี ของเราได้เลย แล้วก็คลิกยืนยันรหัส โอ ที พี แล้วก็คลิกสมัครบริการ แล้วก็คลิกสแกนหน้าบัตรประชาชน ขณะคลิกขณะใช้แอป แล้วก็เอาบัตรประชาชนของเรามาสแกนได้เลย พอสแกนเสร็จแล้วเขาจะให้เรากรอกรหัสหลังบัตรประชาชน แล้วก็กรอกรหัสหลังบัตรประชาชนได้เลย พอกรอกหลังบัตรประชาชนเสร็จแล้วเขาจะให้สแกนใบหน้า แล้วก็คลิกยินยอมและเริ่มสแกน หน้าถัดไปก็จะไปใส่อีเมล เราก็จะใส่หรือไม่ใส่อีเมลก็ได้ แต่ครูหนึ่งคลิกว่าไม่มีอีเมล รหัสผ่านเราก็ตั้งรหัสผ่านของเราได้เลย พิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขแปดหลักขึ้นไป พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดถัดไป ก็จะเป็นการตั้งค่าพิน ต้องใส่รหัสพินหกหลัก เราก็สร้างมาได้เลย ใส่ตัวตัวเลขหกหลัก ต้องใส่ให้เหมือนกันสองครั้งแล้วเราก็จดจำไว้ด้วย เพราะว่าตัวเลขหกหลักจะต้องใส่ในการเข้าแอป True Money ทุกครั้ง แล้วก็คลิกตกลง เท่านี้เราก็สมัคร True Money เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนกันเลยจ้า